สมบัติเมืองบังบด นักศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่งได้มาทัศนศึกษาเมืองโบราณที่ต่างจังหวัด มากันเต็มคันรถ ทั้งหมดล้วนเป็นนักศึกษาชาย ซึ่งอยู่ในวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นกันอย่างมาก ส่วนอาจารย์ที่คอยคุมก็มีเพียง2คน คนหนึ่งอยู่ในวัย30กำลังหนุ่มแน่น ส่วนอีกคนก็เป็นอาจารย์วัยเกษียณ เป็นคนต้นคิดเรื่องพานักศึกษามาชมสถานโบราณในวันนี้ แล้วก็มีคนขับรถ อายุอานามก็ใกล้จะ50แล้ว หากนักศึกษาเกิดตีกันและก่อเหตุวิวาท คนทั้งสามไม่อาจต้านนักศึกษาทั้ง25คนนี้ได้อย่างแน่นอน เอาละเด็กๆ โปรดฟังทางนี้ ที่นี่คือสถานที่ควรชมกันเงียบๆ ให้ความเคารพต่อสถานที่ด้วยนะ หากอยากสนุก ไว้พวกเราไปเฮฮาที่ชายหาดวันพรุ่งนี้แทน อาจารย์ท่านหนึ่งยกโทรโข่งประกาศ ความจริงเสียงของอาจารย์ก็ดังรบกวนสถานที่ไม่น้อยเลย เมืองโบราณที่อยู่ตรงหน้า เหลือแค่ปราสาทและเศษซากของส่วนปราสาทที่เสียหาย ส่วนหนึ่งเกิดจากกาลเวลา และอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากพวกลิงซนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้จำนวนมาก ไทยและแดน สองนักศึกษาเพื่อนซีกำลังยกกล้องถ่ายรูปเพื่อจะถ่ายโบราณสถาน แต่แล้วก็มีลิงตัวหนึ่งกระโดดมาฉกกล้องถ่ายรูปของแดนหนีไป แดนตกใจมาก เพราะกล้องตัวนั้นเป็นกล้องที่พี่ชายซื้อให้เป็นของขวัญ และที่สำคัญพี่ชายก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว เฮ้ย เอาคืนมานะเจ้าลิง แดนวิ่งตาม ทำให้ไทยวิ่งตามไปติดๆ เพื่อจะช่วยชิงกล้องจากลิงแสบได้บ้าง ลิงตัวนั้นมันถือกล้องปีนขึ้นบันไดของปราสาทโบราณ ซึ่งตรงนั้นมีเชือกกั้นเอาไว้ พร้อมป้ายเขียนว่า ห้ามขึ้นบริเวณนี้ เนื่องจากชำรุดเสียหายมากกว่า 60% ทว่าแดนก็ไม่มีทางเลือก เขาจึงลอดเชือกวิ่งขึ้นไป ในขณะที่ไทยจะตามไป อาจารย์ก็รีบร้องเสียงดัง อย่าขึ้นไปมันอันตรายนะ ไทยลังเล ร่างของเพื่อนหายลับเข้าไปในประตูปราสาทแล้ว เขาจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไป อารมณ์ประมาณห่วงเพื่อนด้วย และอยากผจญภัยด้วย ตามประสาวัยรุ่น ไม่สนใจเสียงของอาจารย์ทั้งสองคนเลย เสียงของทั้งสองค่อยๆเลือนหายไป เพื่อนซีกำลังวิ่งขึ้นบันไดที่ไม่สิ้นสุด ทั้งที่ตอนเห็นในครั้งแรก มันดูไม่ยาวไกลขนาดนี้เลย แล้วก็เหมือนมีหมอกบางๆแถวบริเวณขา ไทยรีบเรียกแดน แดน ไอ้แดนหยุดก่อนเว้ย เฮ้ยไอ้ไทย เจ้าลิงตัวนั้นมันวิ่งเร็วมากเลยนะ ข้าไม่ไหวละ ทั้งสองจึงนั่งพักตรงขั้นบันได พอมองเบื้องล่างก็พบแต่บันไดยาว จนมองไม่เจอด้านล่าง แดนมองไทยแบบงงๆ แปลกๆนะไทย ใช่ หรือเราควรลงไปดี เฮ้ย แล้วกล้องของฉันล่ะ ฉันขอไปอีกหน่อยละกัน ส่วนนายหากไม่อยากไปต่อ ก็รอตรงนี้ หรือไม่ก็ลงไปก่อนได้เลยนะเพื่อน แดนบอกไทยด้วยความเข้าอกเข้าใจ แต่มีหรือที่ไทยจะปล่อยให้เพื่อนไปคนเดียวตามลำพัง เขาจึงขอไปด้วย ในไม่ช้า ก็พบว่ามีบันไดลงอีกด้าน และเจ้าจ๋อตัวก่อเหตุก็ได้นั่งเล่นกล้องตรงขั้นบันไดกลางๆ แดนหมั่นเขี้ยวยิ่งนัก แม้อยู่ตรงนั้นเอง รอก่อนเถอะ ขาลงไม่เหนื่อยเท่าขาขึ้น แต่ปัญหาอยู่ที่เจ้าลิง ที่มันคาบกล้องวิ่งลงไปอีกแล้ว ซึ่งแดนก็ลงไปตามอย่างไม่ลดละ หากไม่ใช่ของรักของหวง เขาคงจะตัดใจตั้งนานแล้ว แต่เผอิญมันมีคุณค่าทางจิตใจ เขาเลยยอมไม่ได้ เหนื่อยแล้วว่ะแดน ในที่สุด ทั้งสองก็ลงมาถึงข้างล่าง ข้างหน้านั้นมีม้านั่งหินอ่อน ซึ่งเจ้าลิงกำลังนั่งตรวจดูกล้อง พอเห็นว่าไม่น่าสนใจ ก็วางทิ้งที่ตรงนั้นแทน ก่อนจะวิ่งหนีหายไปในป่าใกล้ๆ โห ดูมันสิ พอบทจะทิ้งมันก็ทิ้งง่ายๆเชียว ก็ยังดี รีบเก็บรีบกลับกันเถอะ ไทยชวน เพราะกลัวอาจารย์จะแห่ตามมาแล้วข้อเข่าเสื่อม ขนาดพวกตนยังปวดเมื่อยไปหมด แล้วอาจารย์จะเหลือหรือ แดนจึงเข้าไปเก็บ เขานั่งลงตรวจความเสียหาย ไทยก็ตามมานั่งด้วย ไปกันเถอะแดน เออ ไปก็ไปวะ แต่แล้วพอทั้งสองลุกขึ้น บันไดของปราสาทก็กลับไม่ได้อยู่บริเวณนี้ ทว่ากลับมีบ้านเรือนตั้งอยู่แทน มีต้นกล้วยเต็มไปหมด ผู้คนในชุดชาวบ้านกำลังเร่งเดิน โดยที่มีตะกร้าขนมในอ้อมแขนทั้งสองข้าง พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังวัด ที่มียอดเจดีย์สีทองโผล่สูง ให้เห็นจะจะตา อะไรกันเนี่ย เราหลงทางกันหรอ ทั้งสองไม่มีคำตอบให้กันและกัน แต่พากันยื่นมือจับกันแน่นแทน ไม่พูดอะไรต่อไปอีก แม้จะเพิ่งอยู่ในวัยรุ่น ทว่าพอที่จะเข้าใจอะไรได้รางๆแล้วล่ะ แล้วสายตาของไทยก็หลุบต่ำมองเท้าของตน เพราะรู้สึกว่าเหยียบอะไรสักอย่าง เมื่อเขาก้มลงเก็บ ก็ปรากฏว่าเป็นกำไลทองสวยงาม เขาตกตะลึงเป็นอย่างมาก พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาทางนี้เร็วเข้า ชายวัยกลางคนกวักมือเรียกให้ไปหา แต่ไทยจับมือของแดนไว้แน่น อย่าไปเลยไอ้แดน ไปเถอะ ไปถามทางกับลุงเขาดีกว่า จะดีเหรอวะ ก็ดีกว่ายืนงงๆแบบนี้นะ เพื่อนซีทั้งสองเลยตัดสินใจไปหา ครับลุง มีอะไรกับเราหรอครับ พวกเองคงหลงทางมาสินะ ใช่แล้วครับ พวกเราหลงทาง ไม่ทราบทางขึ้นบันไดกลับบ้าน อยู่ทางไหนหรอครับ แดนทำเป็นกล้าหาญถามออกไป อยู่แถวนี้แหละ พอถึงเวลาที่มิติบรรจบกันอีกครั้ง มันก็จะปรากฏให้เห็นเอง แต่ตอนนี้ต่อให้พวกเองพยายาม มันก็ไม่มีทางโผล่มาให้เห็นหรอก ไปทางโน้นดีกว่า วันนี้มีการไหว้พระจันทร์ด้วยนะ ว่าแล้วชายคนนั้นก็เดินมุ่งหน้าไปทางวัดด้วยอีกคน แดนหันไปทางเพื่อน ว่าเอาอย่างไรดี เพราะถึงอย่างไรเสีย พวกตนก็ไม่สามารถกลับไปในตอนนี้ได้ และก็รู้สึกหิวเสียแล้ว ตามคาดการเดิม อีกสักพักก็ต้องไปกินข้าวเที่ยงแล้ว แต่เพราะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็เลยยังไม่ได้กินอะไร ตามลุงคนนั้นไปเถอะ อย่างน้อยก็ได้ขอข้าวกินก่อนละกัน ไทยสรุปพร้อมกับท้องที่ดังโกรกราก บ่งบอกถึงความหิวได้เป็นอย่างดี บริเวณวัดที่แดนกับไทยมาถึง สร้างด้วยวัสดุสีทองจนแยงตา ไทยขยี้ตารัวๆ ไม่ทันไร ก็มีผู้หญิงหน้าตาสะสวย รุ่นเดียวกันกับแดนและไทย มาเชิญให้ไปนั่งกินข้าวบนศาลา ข้างบนนั้นมีการเลี้ยงข้าว ใบหน้าทุกคนต่างยิ้มแย้ม ไม่มีใครแปลกใจกับการมาของแดนกับไทยเลย มาเถอะจ้า ฉันจะพาพวกพี่ไปกินข้าวตรงนั้น มีหลายอย่างเลยนะ อีกประเดี๋ยวก็จะมีขนมหวานให้กินอีก รอยยิ้มของหญิงสาวทำเอาแดนใจเต้นแรง เขาเดินตามไป โดยมีไทยเดินตามไปด้วย ผู้หญิงวัยกลางคน คอยตักแกงใส่จานที่ทำมาจากทอง แม้กระทั่งช้อนก็ยังทำมาจากทองเลย แดน เฮ้ย ไอ้แดน นี่มันทองจริงนี่หว่า ไทยที่กัดช้อนเพื่อพิสูจน์ถึงกับร้องออกมา แต่สายตาของแดนกลับจับจ้องที่หญิงสาวเมื่อสักครู่แทน ราวกับว่าเขาไม่อาจจะละสายตาไปมองอะไรได้อีกเลย หญิงสาวคนนั้นก็คอยมองแดนเช่นกัน ทั้งสองอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ตามประสาหนุ่มสาวที่ชอบพอกันอย่างมาก สองเพื่อนรักเพลิดเพลินกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาหารมากมาย ของคาวของหวาน งานเต้นรำการไหว้พระจันทร์ ล้วนทำให้ทั้งสองมีความสุข จนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชายวัยกลางคนคนเดิม ได้พาแดนกับไทยมาที่บ้านหลังหนึ่ง ที่มีตะเกียงแขวนอยู่หน้าบ้าน ก่อนจะบอกว่า นั่นบ้านของพวกเอง ขาดเหลืออะไรบอกมาได้เลย เดี๋ยวก่อนครับลุง แล้วพวกเราจะได้กลับบ้านอีกเมื่อไหร่ครับ ไทยถาม เพราะอยากกลับบ้าน ต่างกับแดนที่ไม่พูดอะไรเลย หลังจากได้เจอกับหญิงคนนั้น ลุงมองดวงจันทร์ที่ดูงามผ่องอย่างมาก แล้วก็พูดออกมาว่า เมื่อมีการไหว้ดวงจันทร์อีกครั้ง ก็จะทำให้ประตูมิติเปิดออกอีกครั้ง แล้วพวกเองก็จะได้กลับไปได้ อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะ มิติของพวกเราผ่านไปรวดเร็วกว่ามิติตรงข้าม หากที่นี่1 ปี ที่โน่นก็แค่1 วัน หา อะไรนะครับลุง ทั้งหมดคือไทยที่สนทนาและอุทาน แต่พอลุงจะกลับไป แดนก็เอ่ยถาม เสียงราวกับตกอยู่ในมนต์สะกดแห่งความรัก ลุงครับ ผู้หญิงคนนั้น บ้านเขาอยู่ที่ไหนหรอครับ ลุงฟังแล้วก็ยิ้ม นึกรู้เลยว่าคือใคร อ๋อ นางดาวนะหรือ มันอยู่ใกล้วัดและ บ้านทรงเรือนไทย เองชอบมันละสิ ตาของเองถึงได้เป็นแบบนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไปละ เมื่อทั้งสองขึ้นไปบนบ้าน บ้านที่มีทุกอย่างยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้า ไทยเอาหมอนมาโยนให้แดน แล้วพูดเตือนว่า ที่นี่มันเหมือนกับสถานที่ลวงตา แกอย่าเคลิ้มมากนะไอ้แดน ดีไม่ดี พวกเราอาจกำลังอยู่ในป่าช้าก็ได้นะ แต่แดนกลับไม่ตอบกลับ อาการท่าจะหนัก จนไทยรู้สึกเป็นกังวล อยากให้ถึงคืนไหว้พระจันทร์อีกครั้ง เพื่อที่ประตูมิติเปิดแล้ว เขากับแดนก็สามารถกลับไปยังที่เดิมอีกครั้ง คืนนั้นไทยนอนไม่สบายเลย เขาฝันเห็นผี เห็นสมบัติใต้ดิน ฝันว่าถูกผีไล่ล่า จนต้องมานั่งเหงื่อโทรมกาย หายใจหอบเหมือนวิ่งมาจริงๆ แดน ไอ้แดนฉันฝันร้ายว่ะ ไม่มีเสียงตอบจากแดน และก็ไม่มีแดนนอนที่เดิมด้วย คนที่แขนไทยลุกสู้ เขารีบร้องเรียกเพื่อนเสียงลั่นบ้าน ไอ้แดน ไอ้แดนแกอยู่ที่ไหนวะ ไทยวิ่งลงจากเรือนเพราะเป็นห่วงเพื่อนอย่างมาก เมื่อวิ่งไปได้สักพัก ไทยก็เตะกับก้อนหินขนาดใหญ่จนล้มลง เลือดออกมาจากแผลที่หัวเข่า เขาหยิบก้อนหินขึ้นมาดู แสงจากดวงจันทร์เผยให้เห็นเป็นสีทอง แทนที่ไทยจะดีใจ ก็กลับระแวงมากขึ้น ที่นี่มันผิดแปลกชวนสังหรณ์ใจที่สุด อยากเจอเพื่อนสนิทแล้ววิ่งออกไปจากที่นี่ด้วยกัน ไอ้แดน ไม่ว่าไทยจะร้องเรียกดังแค่ไหน ดูเหมือนจะไม่มีเสียงใดตอบกลับมาเลย ความเงียบสงัดจนเกินไป ทำให้น่ากลัวอย่างมาก ชายหนุ่มวัย20 มองซ้ายมองขวา เดินโซเซเพราะปวดบาดแผล เลือดไหลตลอดทางที่เดินผ่าน และเหมือนหินพวกนั้นจะซึมเลือดของไทยอย่างรวดเร็ว นานเข้า ไทยก็เริ่มอ่อนล้า ตัดสินใจนั่งใต้ต้นไม้ รู้สึกอ่อนเพลียจนเผลอหลับ ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป จนกระทั่งเช้าวันต่อมา แดนก็ได้มาปลุกไทย ไอ้ไทย ไอ้ไทยตื่นสิ ไทยจึงตื่นขึ้น ปรากฏว่าเขากำลังนอนขดบนตู้เสื้อผ้าโบราณ จึงร้องลั่นบ้าน ไอ้แดน นี่มันอะไรกันวะ ไม่รู้ ตื่นมาก็เห็นแกอยู่บนนี้แล้ว แกละเมองั้นเหรอ ถึงตอนนี้ ไทยก็รู้สึกไม่มั่นใจ เขาไม่เคยละเมอมาก่อน แต่ใครล่ะจะมาอุ้มเขามาวางบนนี้ ที่สำคัญ หากคือความฝัน มันก็ช่างเป็นความฝันที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ลุงมีให้เราไปกินข้าวที่บ้านของดาว ไปกันเถอะ แดนบอกด้วยดวงตาเป็นประกาย จนไทยต้องเตือนเตือน เฮ้ยไอ้แดน เราเพิ่งอายุ20นะเว้ย แต่ดวงตาของแกเหมือนจะเข้าหอในวันนี้เลยเชียว ตอนนี้ก็ไม่เร็วไปหรอก ไว้แกเจอคนที่ใช่ แล้วแกจะรู้สึกแบบฉันเองแหละ ไม่มีทางอะ ไทยเถียง แต่ก็ปีนลงมา เพื่อไปล้างหน้าล้างตา แล้วก็พากันเดินไปบ้านของดาว สาวสวยเมื่อคืนนั่นเอง วันนี้นอกจากดาวแล้ว ก็ยังมีสาวสวยอีกคนมานั่งล้อมวงกินข้าวด้วย ไทยที่ปากเก่งชอบใครยาก ก็นึกชอบเธอ จนเผลอสบตาบ่อยๆ สาวเจ้าก็ยิ้มตอบ ทอดสะพานให้เขาอย่างจงใจ เมื่อกินข้าวเสร็จ ก็พอดีกับไทย ตกหลุมรักสาวคนนี้อย่างจัง สองเพื่อนซีจึงมาปรึกษากันข้างล่าง สีหน้าจริงจังเป็นอย่างมาก แปลกมาก ฉันเห็นเธอครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลย แกก็คงรู้สึกแบบนี้สินะไอ้แดน ใช่แล้ว ฉันรู้สึกว่าเรากำลังเป็นผู้ใหญ่ ทั้งที่เราอายุเพียง20 แดนว่าแล้วยกมือเกาคางของตน ก่อนจะทำหน้าตกใจ เฮ้ย ฉันมีเครา แกก็ด้วยไอ้ไทย ทั้งสองต่างตกใจ หนวดไม่ได้เกิดขึ้นหย่อมๆ แต่เกิดขึ้นเต็มใบหน้า เพียงเวลาแค่ไม่นาน สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นโดยไม่น่าเชื่อเลย เพราะอะไรกันวะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้กับสองหนุ่ม จึงไปปรึกษากับลุงที่เจอกันวันแรก ลุงจึงบอกว่า งั้นก็ถึงเวลาที่พวกเองต้องแต่งงานกันแล้วละ คนที่สบตากันแล้วรู้สึกเหมือนต้องมน แสดงว่านั่นคือเนื้อคู่กัน หลังจากนั้นทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมาก แดนได้แต่งงานกับดาว ส่วนไทยก็ได้แต่งงานกับดาลา ต่างมีบ้านคนละหลัง ชีวิตผ่านไปอย่างมีความสุข เหมือนความฝันยังบอกไม่ถูก วันหนึ่ง ดาลาได้บอกกับไทยด้วยความรักว่า ฉันมีความลับจะบอกกับพี่จ้ะ พี่ไทย ความลับอะไรกัน ดาหลาพาไทยไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วก็เล่ากับไทยอย่างแสนรัก ที่เราต้องอยู่ในเมืองบังบด ก็เพราะต้องรักษาสมบัติอันล้ำค่าเอาไว้จ้ะ มันอยู่ในถ้ำแห่งนี้ หากมีคนขโมยไปเพียงชิ้นเดียว จะเกิดมิติที่แปรปรวน และจะเกิดเหตุร้ายตามมา ที่ฉันเล่าให้พี่ฟังก็เพราะว่า ฉันกำลังตั้งท้องจ้ะ ตอนนี้พี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วนะ พี่ก็ต้องเป็นผู้รักษาสมบัติเหล่านี้เช่นกัน ไทยฟังอย่างตกตะลึง แสงทองส่องสว่างมาจนถึงภายนอกเลยทีเดียว เขาเลยขอเข้าไปข้างใน ซึ่งดาหลาก็ได้พาเข้าไป สมบัติมากมายสูงพะเนิน จนเขารู้สึกอยากได้ หากได้ของพวกนี้เพียงไม่กี่ชิ้น ก็จะสามารถบันดาลให้เป็นเศรษฐีอีกมิติหนึ่งอย่างแน่นอน หลังจากมาดูสมบัติวันนั้น ไทยก็กลับมานอนครุ่นคิดที่บ้าน คิดไม่ออกว่าจะขนสมบัติดังกล่าวออกไปอย่างไรดี ครั้นเมียถามเพราะความเป็นห่วง เขาก็บอกว่าเพียงแค่คิดถึงบ้านก็เท่านั้นเอง สงสารพี่จังเลยจ้า งั้นฉันจะบอกความลับให้พี่ฟังอีกอย่างนะ แต่พี่ต้องสัญญาว่าพี่จะต้องกลับมาหาฉันอีกครั้ง ได้สิ บอกมาสิดาลา ว่ามีทางไหนบ้างที่พี่จะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง ไทยถามด้วยความตื่นเต้น รู้สึกมีความหวังอย่างมาก ว่าจะได้กลับไปพร้อมสมบัติติดไม้ติดมือ ดาหลาพาไทยไปยังตรงที่เขาเคยข้ามมา แล้วเธอก็เด็ดใบไม้แถวนั้นขึ้นมาทัดหูของไทย ก่อนจะชี้ไปยังทิศตะวันออก พูดว่า ยามที่พี่ทัดใบไม้ให้พี่มองไปทางนั้นแล้วพี่ก็เดินไป5 ก้าวแล้วก็จะสามารถข้ามไปอีกฝั่งของมิติได้จ้ะ ไทยลองมองทางที่ดาหลาชี้แล้วเดินไป5 ก้าวปรากฏว่าเขามองเห็นบันไดขึ้นสู่ปราสาทชายหนุ่มตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แล้วพี่ก็กลับมาหาฉันกับลูกอีกครั้งนะ พี่สามารถพาแดนกลับไปด้วยได้ไหม ความเป็นห่วงเพื่อนทำให้ไทยไม่อยากกลับไปเพียงคนเดียวเขาอยากพาแดนออกไปด้วยพร้อมกับสมบัติ 2-3 ชิ้นติดไม้ติดมือไปด้วย ไม่ได้หรอกจ้ะหากใครรู้ว่าฉันเล่าความลับแบบนี้เห็นทีอาจจะถูกลงโทษแน่ๆเลย แวบหนึ่งไทยก็รู้สึกสงสารดาหลาอยากพานางออกไปด้วยแต่เขามั่นใจว่าเธอคงไม่ยอมแน่จึงพยายามคิดตัดใจเอาแผนเดิมก่อนดีกว่าต่อให้มิตินี้ดีแค่ไหนแต่เขาก็ยังอยากกลับบ้านกลับไปยังมิติเดิมของเขาอยู่ดีทั้งที่ดาหลาย้ำไม่ให้บอกใคร แต่ไทยก็ยังแอบไปเล่าให้แดนฟังพร้อมทั้งชวนขนสมบัตินี้อีกด้วยแทนที่แดนจะยอมทำตามกลับปฏิเสธแล้วบอกเสียงเศร้า โลกที่ฉันอยู่ฉันมีเพียงญาติห่างๆคอยช่วยเหลือไม่มีใครเหลืออยู่อีกแล้วพ่อแม่พี่ชายต่างก็จากกันไปหมดแล้วตอนนี้ดาวเมียฉันก็กำลังจะคลอดฉันคิดว่าฉันควรอยู่ที่นี่ตลอดไปดีกว่า แกแน่ใจนะไอ้แดน แน่ใจสิแต่หากแกจะไปก็ขอให้แกโชคดีนะไทย ไทยเสียใจแต่เขาก็ยังคิดอยากกลับไป ถึงแดนจะไม่มีใครทว่าเขาก็ยังมีแม่ที่โดดเดี่ยวอยู่ที่บ้านหากมีสมบัติกลับไปด้วยเขาจะสร้างบ้านให้แม่อยู่สุขสบายจะไม่ขอลำบากอีกต่อไปแล้วละ ฉะนั้นแผนการกลับบ้านต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คืนนั้นหลังจากแน่ใจว่าดาหลาได้หลับไปแล้วไทยก็ลุกขึ้นมานั่งรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากที่ทิ้งลูกทิ้งเมียอย่างไม่ใยดีเช่นนี้ ลาก่อนนะดาหลา เขาพูดขึ้นเบาๆแล้วไทยก็ลุกเอาตะเกียงโบราณเดินทางไปยังถ้ำสมบัติแม้แต่ยามกลางคืนแสงสว่างก็ยังสาดออกมาถึงข้างนอกไทยเดินเข้าไปข้างในหยิบเอาทองมา5 ชิ้นใส่ในย่ามที่พกติดมาด้วยแต่พอจะกลับไปเขาก็รู้สึกว่าน้อยเกินไป จึงหยิบมาเพิ่มอีก5 ชิ้น ก่อนจะเดินออกไปจากถ้ำพร้อมแล้วที่จะออกไปจากมิติเมืองบังบด ไม่ช้า ไทยก็เดินมายืนบริเวณที่มากับดาหลา2 วันก่อน เขาก้มเด็ดใบไม้แล้วทัดที่หูทว่าเขากลับรู้สึกว่ากลิ่นของใบไม้ผิดเพี้ยนไปจากวันนั้นอย่างมาก เขาพยายามไม่ใส่ใจ หันไปทางที่ดาหลาเคยชี้เอาไว้ แต่แทนที่จะเจอกับบันไดเมื่อเดินไป5 ก้าว ไทยกลับเจอกับคนจำนวนมากที่กำลังนั่งตรงศาลาแทน จากที่จะได้เจอบันได กลับเป็นศาลา เสียงหัวเราะดังขึ้น ชวนขนลุกอย่างมาก ไทยยืนนิ่งใบหน้าแข็งทื่อ รู้สึกกลัวอย่างอธิบายไม่ถูก แต่แล้วใครคนหนึ่งก็หันมาทางเขา สะแยะยิ้มชวนเข้าไปหา เพื่อละเล่นบางอย่างที่พวกเขากำลังเล่นกัน พ่อหนุ่มมาเล่นหมากรุกกันสิ หากอยากผ่านไปแล้วก็ต้องเล่นให้ชนะก่อนนะ ทุกคนต่างหันมา ใบหน้าเหี่ยวยิ้มไร้ชีวิตชีวา ไทยเดินไปหาราวถูกมนต์สะกด เขากระชับย่ามแน่น กลัวทองในถุงจะถูกแย่งไป ถ้าจะผ่านก็ต้องเล่นให้ชนะหรอครับ แต่ผมไม่เคยเล่นหมากรุกเลยนะครับ ก็ต้องเล่น หากแพ้ก็ต้องเอาของในย่ามวาง1 ชิ้น แต่หากชิ้นสุดท้ายหมดไป พ่อหนุ่มก็จะไม่สามารถออกไปได้หรอก ไทยไม่มีทางเลือก จึงต้องนั่งลงแล้วเล่น แต่รอบแล้วรอบเล่า ไทยเล่นแพ้ เขาต้องเอาทองออกมาจ่ายแทน ไม่ช้า ทองแท่งสุดท้ายก็ถูกวางลงไป เขาจึงมั่นใจว่าไม่อาจออกไปได้อีกแล้ว จึงออกมาจากศาลาตรงนั้น ตั้งใจจะกลับไปหาเมียที่บ้าน แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอบ้านของตน ชายหนุ่มจึงรู้สึกหวาดกลัวจับใจ หมอกเหมือนกับวันนั้นได้ลอยมา ยิ่งเดิน หมอกก็ยิ่งหนา ไทยเหนื่อยเหลือเกิน จนต้องร้องเรียกเมีย ดาลา ดาลาอยู่ที่ไหนช่วยพี่ด้วย แม้จะตะโกนจนเสียงแหบแห้ง กลับไม่มีเสียงตอบรับจากใครทั้งสิ้น ตาทั้งสองข้างก็มองไม่เห็นทาง เนื่องจากถูกบังบดจากควันหมอก คนที่มีสัจจะวาจา มีความซื่อสัตย์ ถึงจะอยู่ในเมืองแห่งนี้ได้นะพ่อหนุ่ม เป็นเสียงของลุงมีที่ดังกึกก้องทั่วบริเวณนั้น ไม่นาน ร่างของไทยก็ล้มลง สติเลือนหายไปชั่วขณะ ไทย ตื่นได้แล้วไทย เสียงที่คุ้นเคยเรียกไทย ทำให้เขาลุกมานั่งแบบงงๆ อาจารย์และเพื่อนๆ กำลังมองดูเขาอยู่ ทำให้มีรอยยิ้มจากริมฝีปากที่แห้งของไทย ผมกลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้ว แดนล่ะครับ แดนได้กลับมาไหม ใคร ใครคือแดน เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถาม ทำหน้าสงสัยอย่างมาก ก็ไอ้แดน แดนเพื่อนของพวกเราไง ที่ฉันหลงทางไปกับเขาวันนั้นน่ะ ทุกคนทำหน้าประหลาดใจ อาจารย์เห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจขึ้นรถกลับภูมิลำเนา แล้วพาไทยไปหาหมอ ปรากฏว่า หมอให้เขานอนรักษาตัวถึง3 วัน ครั้นเมื่อไทยแข็งแรงดีแล้ว เขาก็ได้นึกทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะแดนไม่กลับมา จึงทำให้แดนไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้ คงจะมีแต่ไทยเท่านั้นที่ทราบดี ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากที่เขาคิดว่าตัวเองหลงทาง ก็แค่เพียงเป็นลมเพราะอากาศที่ร้อนอบอ้าว เวลาผ่านไปเกือบปี แต่ที่นี่ก็คือไม่กี่นาทีเอง ทองที่คาดหวังว่าจะเอาออกมา ก็เป็นไปไม่ได้ บัดนี้ไทยสำนึกในความโลภของตนเองแล้ว ว่าตนไม่สมควรหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองออกมาเลย เลยต้องเจอดีแบบนั้น ลูกแม่ เดี๋ยวแม่จะพาไปทำบุญที่วัด แล้วขอน้ำมนต์จากหลวงลุงมาอาบมาดื่มนะลูก แม่เห็นลูกชายซึมผิดปกติ จึงพาลูกชายไปอาบน้ำมนต์ ฟังหลวงลุงเทศน์ จากนั้นอาการของไทยก็เริ่มกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง เวลาผ่านไปหลายปี ไทยก็ได้แต่งงานมีลูกมีเมียแล้ว วันหนึ่ง เขาก็ได้กลับมาที่สถานโบราณแห่งนี้อีกครั้ง ความทรงจำในอดีตก็ทำให้เขาคิดถึงแดน คิดถึงดาลา จึงลองเดินขึ้นไปบนบันไดของปราสาท ก่อนจะหลับตาลง พี่ไทย พี่มาอยู่ตรงนี้เอง ไปกันเถอะจ้า ลูกของเราหิวแล้ว อ๋อ พี่กุล พี่กุลเมียของไทยมาตาม ทำให้ไทยจำต้องลงมาข้างล่าง โดยที่ไม่รู้ว่า ใครบางคนได้มองเขาอยู่ ตอนนี้ดาหลาชรามากแล้ว เธอยิ้มให้กับไทย ดีใจที่ไทยมีความสุขในโลกที่เขาต้องการ พี่คงมีความสุขดีแล้ว ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะจ๊ะ หมอกหนาบังบด ร่างของดาหลาได้เลือนลางหาย แต่เสียงที่พูดเอาไว้นั้น คงลอยให้ไทยได้ยิน เขายืนนิ่ง หันไปข้างหลังที่จากมา ขอบตาร้อนเผา คล้ายจะรู้สึกถึงไออุ่นที่เคยได้รับในอดีต พี่ไทย พี่ไทยมองอะไร ไปกันเถอะจ้า พี่กุลเร่งเร้า ไทยหันกลับมา ก้าวลงบันไดที่ทอดยาว แต่ก็ไม่ได้ยาวไกลเหมือนกับวันนั้น วันที่เคยเกิดขึ้น พร้อมกับสหายของเขาที่มีชื่อว่าแดน ความทรงจำเหล่านั้นจะตราตรึงในใจของไทยตลอดไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ